สวัสดีครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร วงการ ครีเอเตอร์ทำคลิปสั้นกันหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ย ยากแล้วนะครับยากแล้วเพราะว่าคนนี้ก็เริ่มหัน เข้ามาสนใจแล้วก็มาเปิดสร้างรายได้จากการทำคลิปสั้นเนี่ยเยอะ แล้วก็ ทำให้การปรับยอดวิวต่างๆเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ ขึ้นช้า ฉะนั้นใครที่ เริ่มก่อนนะครับเริ่มก่อนแล้วก็พยายามก่อนก็จะมีโอกาสได้ง่ายขึ้น ซึ่ง ทำไมผมถึงรู้เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ในยุคแรกๆเลยนะยุคแรกๆเลยเนี่ย โปรไฟล์ Facebook อะไรต่างๆเนี่ยผ่านไปหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ เพจเนี่ย ขนาดผู้ติดตามเป็นหมื่นนะครับยังขึ้นยากเลยครับยังผ่านยากครับ ไอ้กดคลิปสั้นนะแต่ว่าถ้าเป็นพวก โฆษณาใน stream เนี่ยง่าย ไม่ยาก ก็เลย จะบอกว่า รีบกันหน่อยนะครับรีบกันหน่อยใครอยากจะ ผ่านกฎเพื่อที่จะให้เพจโปรไฟล์ Facebook อะไรต่างๆเนี่ยมันผ่าน เพื่อที่ในอนาคตจะเอาไว้ต่อยอดอะไรต่างๆ ก็ จะได้ไม่ ลำบากทีหลังเพราะว่าช่วงนี้เขา น่าจะเหมือนกันการแบบเปิดอิสระไม่ไม่ค่อยได้บล็อก การปิดกั้นก็เหมือนเราเล่น Facebook ทีแรกนะ ตอนที่เราเล่น Facebook ทีแรกนี่คือ อ่าเราลงอะไรไปเนี่ยโอ้โหคนเห็นจังพอหลังๆนี่ก็คนไม่ค่อยจะเห็นแถมต้อง อ่ามีการ เรียกว่าอะไรล่ะ จ่ายค่าโปรโมทครับ เรียกว่ายิงแอดนะครับให้เห็น ฉะนั้นใครที่เก็บเกี่ยวผู้ติดตามได้เยอะในช่วงแรกๆที่เขาเปิด อะไรใหม่ๆเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับจะทำอะไรไม่ทำก็อีกเรื่องนึง เพราะว่ามันง่ายนะครับมันทำง่ายตอนที่เขาเปิดโอกาสให้เนี่ยมันทำง่าย บางคนก็คือ อ่านขาดเห็นค่าเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่าบางคนก็คิดว่าเอ้ยเรายังทำงานอาชีพ ในหน่วยงานอยู่รับราชการหรือว่าในบริษัทต่างๆก็ไม่จำเป็นหรอกว่าไอ้เรื่อง การจะมีเพจมีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยมันจะมีผลแต่วันหนึ่งครับวันหนึ่งถ้าเกิดคุณได้มาประกอบอาชีพส่วนตัวหรือว่าหลังจากเกษียณ อะไรต่างๆแล้วเนี่ย คุณก็จะเห็น คนที่เขามีครับมีเพจมีผู้ติดตามเยอะเนี่ย คือทำอะไรมันง่ายขึ้นครับทำอะไรมันง่ายขึ้น บางคนนี่คิดจะขายของ ต้นคือเงินทุนก็มีเยอะฝีมือก็ดีนะครับแต่ว่าการเข้าถึงคนเนี่ยมันมันมันยากเนี่ยมันก็ลำบากครับมันจะขายไม่ได้วันแรกเลยหรอกของพวกนี้มันต้องใช้เวลาหมดนะครับที่ออกมาพูดบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่า อ่า ชวนเข้าแชร์ลูกโซ่อะไรนะมันฟรีนะครับมันฟรี มันฟรีใครทำก็ได้ไปครับ แล้วก็มันถือว่าเป็นทรัพย์สินด้วยส่งต่อให้ลูกหลานได้อีก ก็เลยเอามาฝาก คืออยากจะให้ทำกันพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยู่บ้านก็ได้นะคนแก่ๆเขาก็ทำกันนะครับถ้าเกิดคนที่สนใจ มีคนติดตามก็เยอะด้วยคอนเทนต์ก็บ้านๆเรานี่แหละเริ่มจากง่ายๆข้างๆตัว นะครับก็มาฝากกันพูดคุยกันครับ สงสัยอะไรก็ถามกันได้ครับผม